สวัสดีครับกับพวกผมกับกายแคสกันแล้วตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Bendy and the Ink Machine ใน chapter ที่2นะฮะ chapter ที่2นี้ มันชื่อ chapter ว่าอะไรวะ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรารอดูใน เรื่องเลยดีกว่า chapter 2นี่ไง The Old Song หัวฉัน
Oh, my head. What happened?
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำเสียงหล่อๆเสียงมึงหล่อมากเลย
Well, I guess there's only one thing to do.
มีทั้งอย่างทำหน่อยนะ
Press on.
ดูสิ เราไป ดูดีกว่าว่าเราจะหาทางออกได้หรือเปล่า
See if I can find a way out.
ไม่รู้เรากูก็ขวานแล้วล่ะอึ๊บ หาทางออกเหรอได้ Find the new exit เย้อุ้ยเฮีย โอ้ยสัตว์กูกำลังเคลิ้มเลย ไอ้บุกไม้นี่กูเกลียดชิบหายเลย ไม่เคยมันเป็นตัวเป็นตนไง
How did this place get so big?
ทำไมที่นี่มันใหญ่จังเลยวะเนี่ย ทำเสียงแล้วเราด้วย ไม่ใช่ไรเฮีย เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วย เขามาจากมันผมมาจากความมืด มันมาหาฉัน แล้วมันมืดมาก ฉันได้ยิน แผนเก่าๆฉันรู้ว่าอะไรกำลังมาช่วยฉัน แล้วฉันจะตกลงกับมันไหมใช่ฉันตกลงด้วยความรักเลย แต่ความรักที่มันต้องการคือฉันสามารถพูดว่าเอเมนได้ไหม ยังฮะยังไม่จบ ตีบินดี้รอเลยอะ เอเมนในที่นี้มันเหมือน
I said,
ฉัน มันพูดว่า
can I get an amen?
ฉันสามารถพูดว่าเอเมนได้ไหมกูเกลียดเบนดี้ตีแม่งเลย คือเอเมนในที่นี้มันหมายความว่าเหมือนคล้ายๆคำว่าสาธุอ่ะผมสาธุใน พุทธเลยแบบ สาธุอะไรเงี้ย ขอให้มีความสุขอะไรว่าไป
Hello?
สวัสดี ครับ ขอโทษนะครับ
Excuse me, can you help me?
ช่วยผมได้ไหม
Hello?
ฮัลโหล อะไรมันวะยิงเหรอ
Where the hell did he go?
อ้าวแล้วเขาหายไปไหนเลยเนี่ย แม่งเป็นหมึกหรือเปล่านี่เนี่ย อึ๊บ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 แดกหมดไม่รู้คืออะไรกูแดกหมดอะ แดกไปถึงช่างแม่ง อุ้ยมีหน้านี่ด้วยมันคืออะไรวะ
Need to get power to this gate somehow.
มี พลังงานอยู่ตรงนี้สินะ
Should be a couple switches nearby.
จะทำยังไงให้มันประตูมันออกอะ
Then maybe I can open it.
กดสวิตช์สินะน่าจะเปิดมันได้ สวิตช์อะไรวะ มีด้วยเหรอ เดินมาไม่เห็นมีสวิตช์ตรงไหนให้กดเลย เดี๋ยวต้องเดินกลับไปดูซิเผื่อมี เกะกะ ขวางทาง เฮ้ยเบดดี้มึงสปอนกูก็ตีทำไม ไม่กลัวหรอก แค่นี้มันทำให้ฆ่ากูไม่ได้ ไหนวะปุ่ม ปุ่มอยู่ไหนปุ่มอยู่ไหน หรือว่ามันไม่มีนี่หนึ่ง ให้มันให้กด3ใช่ไหมอันนี้1แล้วก็นะ1 1นี่เนี่ย แต่แถวนี้ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวหาก่อน กด E ไปเรื่อยผมมันจะดีแท็กกัน โอ้กูนี่โฆษณาดีแท็กอีกละโฆษณานี่ไม่เคยได้ค่าตอบแทนนะ ฮะ เดี๋ยวอันเดียวฮะ มันหายไปไหนอะอีกอันนึงเดี๋ยวเราเคยเดินมาผ่านตรงนี้มันไม่น่าจะมีหรอกมั้ง แต่ว่าถ้ากลับไปกว่านี้มันก็ไม่มีแล้วอะแสดงว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้สักอันนี่แหละ มันอยู่ไหนวะกูเกลียดมึงเบ็ดดี้อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอะ น้องไข่นายป่ะเพื่อน ไม่อยู่ เอ๊ะแล้วมันอยู่ไหน สปอนทำไมเถยอ๋อ ลิสต์เกตโอเคฮะ สปอนแกไปตีกัน โอเคเปิดประตูที่มันสั่นขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อโอเคโอเค นี่แน่ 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 อุ้ย กูจะบิดดี้แล้วทนไม่ไหวต้องตีมันต้องตี นี่อะไรเนี่ย พลังงานไม่เปิดมันทำอะไรไม่ได้นะ อ๋อ มีทางไปข้างบนอีก ตันแล้วเหรอ เฮ้ยมีการ์ตูนด้วยไอ้ดูการ์ตูนอ่ะเอาเถอะ ไม่เป็นไร เฮ้ย เบ็ดดี้ใน Sent from above with a angel อุ้ยน่ารัก น่ารักตีทิ้งแม่งเลยยัดแค่อิจฉา จะแยกเบ็ดดี้ไปเหรอ รู้ไหมว่ากูเป็นใครคง เฮ้ยกูเป็นใครกูคือปลาย ไม่เอาไม่เล่น เสียงติดคุก นี่นี่ กูเซฟมึงไปเป็นหน้านี่เลยแหละ เฮ้ยมันมีแสงด้วยนี่อะไรเนี่ย
Looks like the stairwell is flooded.
ดูเหมือนว่าตรง นี้มันจะท่วมสินะ
If I'm gonna get out of here, I need to find a way to drain it.
จะลง ไปแล้วก็ต้องหาทางไปสินะ Then the stairwell Find the pump control Pump control อยู่ไหน อย่างแรกโจอี้นั้นได้ติดตั้งเครื่อง Ink Machine ไว้ในแถวๆนี้ แต่ว่ายิ่งทำไปยิ่งทำมาในหลายๆครั้งมันเริ่มจะ รั่วออกมาใน department ก็เพราะว่ามันท่วมทางเดินไปหมดแล้ว โจอี้จะแก้มันยังไงโดยการเอา ink pump ไว้แถวนี้เพื่อทำให้น้ำหมึกอันน่าเกลียดนี้มันไหลออกไปจากออฟฟิศฉัน ทุกคนนั้นก็ออกไปทุกๆวันเลยขอบคุณโจอี้นะ ไม่งั้นก็เราคงเกิดเรื่องหลายๆครั้งอีก โดยเฉพาะไอ้การ์ตูนโง่เนี่ย ก็มันมีดนตรีด้วยหรือเปล่า Music Department Director Sammy Lawrence Music Department ของ Music นะฮะ อ๋อ นี่ไง Power เนี่ยทำอะไรได้ อุ้ยเฮียอะไรมึง โอ้โหแค่นี้เบเบว่ะ แค่นี้เบเบว่ะ กูเจอไม้กูยังกลัวกว่านี้เลย เฮ้ยกูเจอไม้กูไม่กรี๊ดเลยเหรอวะ โผล่มาดิ มา มาเหอะพวกมึงอะ ดราม่ากันเข้ามา พ่อจะตีไม่ให้เหลือซากเลย อ๋อไปเพลงด้วย เฮ้ยมันปิดได้ อ่ะปิดไม่ได้ละ อุ้ย Infirmary อ๋อท่วมอยู่ ลงไปไม่ได้นะฮะ ขวางทางว่ะไปดิ ไป ชิว ไปดิ ไป ห้องนี้มี เปียโน ไหนจะอะไรอีกเอ่ย ห้องนี้ อย่าให้เจ้าอี้เห็นนี่นะ เบดดี้เบดดี้โกรธเบดดี้ happy เบดดี้เศร้าเบดดี้โกรธ เบดดี้ไม่เชื่อใจ What the fuck ทำไมหน้ามันเหมือนกันจังเลยวะ นี่มึงโกรธแล้วใช่ไหม ห้องของเล่นซิมี่วอลเวนช์
Pumps for
ดูเหมือนว่าปั๊มน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
Leaks blocking the door, though.
แต่ อย่างนั้นมัน ก็มี
If I could just stop the ink from flowing,
อีกมัน
maybe I can get in.
ขวางทางอยู่ทำไงดี จะอี้มีแผนอะไรกันแน่นะ ในนี้มันปิดไปหมดเลย ฉันไม่สามารถเข้าห้องได้ด้วยซ้ำเลย กุญแจฉันหายไปไหนยังไม่รู้ด้วยซ้ำอีก แต่ให้รู้อะไรไหม มันน่าจะหล่นมาจากที่ไหนแท็กซี่นี่แหละ แต่ว่าน่าจะอยู่ในถังขยะไปถึงกุญแจของฉันอะนะ ฉันทำมันหายหลายครั้งเลย ฉันคิดว่าน่าไม่มีใครบอกแซมมี่ เพราะว่า ไม่มีใครน่าจะบอกแซมมี่ เพราะว่าถ้าเขาหาเจอเขาจะทำกุญแจหายอีกที และฉันจะออกจากที่นี่ เสียงของ Willy Franks นะฮะ อะไรเนี่ย Don't forget punch in it could save your job ทำให้นายงานนายดีขึ้นเหรอ
Better get overtime for this.
ที่อะไร Code set อ๋อ มันบอกว่า มันทำกุญแจหายนะฮะ กุญแจ ที่ว่ามันบอกว่าน่าจะอยู่ในถังขยะ ถังขยะ อุ้ยเหี่ยวแตกเลย ถังขยะ ถังขยะ นี่เหรอ ไม่มี ตรงไหนมีถังขยะอีกอะนี่ไง แล้วก็คีย์ฮะผม ลองเอาคีย์ไปไข closed set ดูฮะ อึ๊บ นี่ไง มีงานหลายๆอย่างที่ฉันชอบโจอี้ดิวนั้นมักจะ แต่ที่แน่ๆคือมีคนที่รู้ เรื่อง เพลงฉันเท่านั้นไวโอลินเปนโจเปียโนเปียโนนะผม ก็ ร้องเพลง ฟังเพลงฉันซะแล้วก็เซนทอรี่จะเปิดให้คุณ อะไรนะมีอะไร เปนโจ วินไวโอลินเบนโจเปียโนเปียโน โอเค ไวโอลินเบนโจเปียโนเปียโน เพื่ออะไรวะ ไหนเรายังมีห้องไหนที่เรายังไม่ได้ไปอีก โอ้ขอตีทีนี่แน่ นี่แน่นี่แน่โอ้โหน้ำแตกน้ำแตกโอ้แย่ อาบน้ำอาบน้ำโอ้ โอเคฮะเราสะอาดเรียบร้อยแล้วสะอาดด้วยน้ำหมึกดิเฮีย เอาละเอาละ Bendy in the Little Devil Darklin เฮ้ยไปดูการ์ตูนด้วยดีกว่า อะไรนะเวน ไวโอลินเบนโจไวโอลินเปียโนเปียโนปะ เราลองทำตามกันดีกว่า ไวโอลิน เบนโจ เปียโนเปียโน อ้าวได้เหรอ อ๋อเข้าใจละ นี่แน่เปิดซะ ให้รู้มาว่าใครเป็นใคร โอเค มีแค่ ไม่กี่เดือนเท่านั้นที่ฉันทำงานกับโจไอ้ดิวแต่ฉันสามารถ บอกคนอื่นได้ว่าฉันกำลังทำที่นี่และเลิฟและรักที่นี่มาก ผู้คนมักจะ สนุกกับเสียงAlice Angel เซมี่บอกว่าเธอน่าจะดังในสักวันหนึ่งเกี่ยวกับเบนดี้ด้วยล่ะ แต่ ไม่กี่สัปดาห์ไม่แค่ไม่กี่สัปดาห์ฉันใช้เสียงทุกอย่าง ฉัน ทำเกี่ยวกับเสียงทุกอย่างเกี่ยวกับเพลงอะไรพวกนี้ แต่นี่มันเป็น character แรกที่ฉัน รู้สึกเหมือนว่ามีความรู้สึกเหมือนแบบปะติดปะต่อกัน คล้ายๆเหมือนแบบเธอเป็นส่วนหนึ่งของฉัน Alice Angel และฉัน จะไปที่ที่ส่งคนไป โอเคฮะ ยังไม่อยากฟังผู้หญิงบ่นนะฮะ แต่เป็นของ Alice Angel นี่นะ เอาเถอะ
One down.
อย่างน้อยอันนึงก็ได้แล้ว Find the second วิเฮียอะไรเนี่ย second value นะ มาดิ มา อ้าว เบดดี้กูหาย อู้โอ้โห มันมาเป็น the gang มันมาเป็น the gang มันมาเป็น the gang the gang เหรอ the gang เหรอ the gang แล้วมันจะทำไม the gang แล้วจะทำไม the gang แล้วจะทำไม โอ้กาก มาแค่หมึกแค่นี้อย่ามาเลย ว้าว second volume มันจะอยู่ไหนฮะ Infirmary ป่ะ เฮ้ยมันท่วมอยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อเหมือนมันปั๊มตรงนี้ไปนะฮะ แล้วเหมือนว่าตรงนั้นมันจะปั๊มตรงที่ มันเป็นห้องของอะไรวะเซมิลอเรนจ์ แน่นอน
Okay, that should do it.
โอเค น่าจะทำงั้นนะ นี่ไง ไปห้องเซมี่ออฟฟิศ ตรงยาวๆเลยนะจ๊ะจังหวะนี้ นี่ไงห้องนี้ Office of Semi Lawrence ห้องทำงานของ Semi Lawrence โอเคฮะ It's time to believe ได้เวลาเชื่อแล้ว นี่อะไร อ๋อ Ink machine ก็ได้อยู่นะ โอเค Take the stair ไปที่ stair ผม จะบอกว่าเราจะใกล้ความจริงแล้วฮะ ทางออกจ้า ดูเหมือนนายสินะ แต่เวลาแล้วละ อ้าวอะไรวะ จะลากไปไหน
Go now, nice and tight.
ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วสินะ
Sheep roaming away.
เราไม่ควรให้แกะด้วยนี่ไปก่อนสินะ
No, we wouldn't.
แน่นอนว่าเราไม่ทำอยู่แล้ว
I must admit, I am.
แต่ว่าเจ้านายของฉัน
You can't
กำลังหาทางลงมาที่นี่ เพื่อมาเจอฉัน
It almost makes what I'm about to do.
แล้วก็ทำให้หลายๆอย่างมันคงดีขึ้นนะ
But the believers must honor
แต่ให้เชื่อเลย หัวหน้าฉัน
Have him notice.
ได้บอกกับฉันไว้แล้ว
Wait,
เดี๋ยว
you look familiar
นายดูคุ้นๆสำหรับฉันนะ
That face.
หน้าใบหน้าอันนั้นน่ะ
Not now,
ใบหน้าแบบนั้นน่ะ
for our Lord is calling to us, my little sheep.
แต่ตอนนี้ไม่หรอก หัวหน้ากำลังจะมา
The time of sacrifice is at hand.
แกะน้อยนี้กำลังจะเป็นของเขาได้เวลาเสียสละกันหน่อย แล้ว
And then I will finally be freed from this
และ เราจะ เป็นอิสระ
prison.
จากที่นี่คุกแบบนี้
Inky, dark abyss I call a body.
ฟังนะ
Listen.
ฉันได้ยินเสียงเขา เขากำลังขึ้นมา
Crawling above.
กำ ลังขึ้นมา ทางออกอยู่ไหน แล้วก็นะ
Ritual must be complete.
พิธีการกำลังจะ เสร็จสมบูรณ์
Soon he will hear me.
แล้วก็ไม่นาน
He will set us free.
จะ ได้ยินฉัน เขาจะปล่อยพวกเราเป็นอิสระ นี่มึงดูไปกี่หลุมเนี่ย พิธีการที่อะไรมึงเนี่ยฮะ เฮ้ยมันมีกลมๆอยู่ด้วย รูปดาวปะเนี่ย ไม่เอาน่ะ แกะน้อย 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 ได้เวลานอนแล้ว พักหัวของนายซะ นี่ถึง เวลา นอนแล้ว ในตอนเช้านายอาจจะตื่น ไม่งั้นก็ตอนเช้านายอาจจะตาย ฟังนะเบนดี้ สำหรับความมืดมิด มันกำลังไปที่ของคุณแล้ว ไปผมซะ ฉันขออัญเชิญนาย อิงเดมอน ผมไม่หัวหน้าออกไปนะ อะไรวะ ฉันเป็น ไม่รู้ว่ากูหนีละ เมียมันหาแล้วกูขวาน มาดิ โอ้โหที่นี่ที่ไหนไม่รู้มึงพากูมาทำไมกูยังไม่รู้เลยเนี่ยฮะ กูแค่มาหากูแค่มาหาเพื่อนกูแค่มาหาเพื่อน จริงๆนะ ยังไม่จบยังไม่จบ ไปละไปละ ไหลวะ ข้างบนมีแสงสว่างด้วย โอ้ย อ้าวพังเฉย ทางออกเปล่าวะ เฮ้ยมึงมาแล้วไอ้ยี่มึงมาจริงด้วยว่ะ บอกเลยแม่งไม่น่ากลัวเท่ากับไม้ที่ผมเห็นน่ะ ผมว่าไม้แม่งน่ากลัวกว่าอีก อึ๊บ อึ๊บครับ ไปยาวๆไปยาวๆเฮ้ยมันมืดว่ะมันมืดว่ะ เฮ้ย เชี่ยเอ้ย ไม่ได้แค่เข้าใกล้คำว่าเกือบเลยกากว่ะ แน่จริงไปจับให้ได้ดิเด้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 โอเคกดตุ๊กตาปลอบใจ ปิดปีด นี่ที่ไหนอีกเนี่ย ทำไมที่นี่มันใหญ่จังวะ นี่ลองทำกับ นี่สตูดิโอทำการ์ตูนจริงไหมเนี่ย อะไรเนี่ย
Hello?
ฮัลโหล
Someone there?
มีใครอยู่นั่นไหม ฉันรู้ ว่านายอยู่นั่นนะ
I know you're in there.
ออกมา
Come out and show yourself.
show yourself <gasps>
Boris?
บอริสเหรอ บอริสมาไงวะ ก็โอเคฮะ จบไปแล้วกับBendy and the Ink Machine ใน chapter ที่2นะครับผม ผมจะต่อ chapter ที่3ภายในเร็วๆนี้ ถ้าชอบก็กรุณาดูเยอะๆนะครับผม ยิ่งคนดูเยอะผมก็ยิ่งมีกำลังใจทำการทำต่อไป ก็ ตอนนี้ผมได้สร้างกลุ่ม cast เกมนะครับผม กลุ่ม cast เกมนี่คือไม่ได้จะชวนใครเข้านะฮะ ก็เป็นคนรู้จักของผมนะครับผม เป็นคนรู้จักผมเองก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันเด้อ เปล่าเฮียกูเหงาเองแหละ จุ๊บจุ๊บ